เหมือนดำ ดำขึ้นเจ้าโอ้นี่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 ตัวมาตัวแรก มันมาสองตัว โอ้ได้ได้ได้ขอบคุณค่ะ เออนั่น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  ก็เหมือนกัน ตัวนี้ใหญ่ขึ้นนิดหน่อย สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า เจ้าวันนี้หญิงหนึ่งปามาเก็บบรรยากาศช่วงเย็นนะเจ้าเนาะ วันนี้มาค่ำเลยเจ้า ตั้งใจมาเก็บช่วงค่ำๆนี่เลยเนาะ เอ๊ะแต่รู้สึกว่าสีน้ำเปลี่ยนไปเจ้านี่ นี่ เหมือนจะดำๆโอ้ยเบลอเบลอเบลอ เหมือนสีมันจะดำๆก็ นี่เนาะ กะมาเก็บบรรยากาศช่วงค่ำอย่างเดียวเลยเจ้าวันนี้ โอเคเจ้าจะได้สักกี่ช็อตเดี๋ยวมาลองรุ่นด้วยกันเลยเจ้า ยุงนักขนาดเจ้าวันนี้ แต่ระยะกันยุงเย็นหนึ่งกับนี้น้อยเจ้าหาก็บอกปล่อยตัว อยู่เดือนของครับ เอามาลองรุ่นตาแรกให้เจ้า มานก็ วางจัดเมินจะได้สักตัวก็ สักตัวจะเวิร์กก็พัง แล้วทำเวิร์กอะ เก็บบรรยากาศพักเห็นกระเป๋า แต่ว่าแต่ละยุงนักขนาดเจ้านี่ คนเริ่ม ดูขนาดหายากันยุงมันยัง โอ้ย ยุง <laughs> นักขนาดเดียวแป๊บนึงใส่ได้จุดไฟไหลยุงแล้วเจ้านี่ เด้อ นี่จิไฟขี้ยาตรงนี้ก่อนเจ้า หน้าเหมือนดำ ดำคุณเจ้าเออนี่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 ตัวมาตัวแรก มันมาสองตัว ต้องออกก่อน ต้องออกก็รู้ว่าปลาซิวตัวใบตัวบอด มันก็ หาเจ้านี่ เออไม่ใช่ ปลาสร้อยสักตัว ปลากระจกมาเอา ปลาซิวใต้ตัวดู เอา ดู ตาสองเส้นเกิงบลอดขึ้นพอกะ มามันมัน เอาเจ้า ทำเสียหน้ามันจะ มาช่วง ช่วงค่ำนี่กะมาเก็บแต่ช็อตเด็ดเนาะ แต่จะถ่ายได้สักกี่ช็อตซ้ำยังหมูหูตัวเจ้าเนาะ รุ่นเอาจนแสงหมดนะเจ้า แต่ยังอยู่ถ่ายจนมืดเลย แต่คืนนี้นึงก็ปิดมืดเลยเจ้า หอนดี คนนี้ยุงนักขนาดแต่ว่าหมูยุงใช่ไหม มาสองคำได้แต่ช็อตเด็ดแต่ว่า เรื่องแสงที่เด็ด ที่ฝั่งก็นี่ ขอแสงมดก่อนเนาะ เราจะติดตั้งอุปกรณ์ รุ่นกันเลยจ้ะ หนึ่งตัว หนึ่งตัวดีดี ดีจอยยกสาวด้วยนี่ โห ฝั่งก็ยังจ้า ตัวน้อยจะเองต่ำก็ เออเออเออ ไม่ใช่นะ แต่เหมือนสีน้ำดำเต้เลยนะ ดูมันแข็ง แต่ว่ามันน่าจะเป็นสีม่วงนะเจ้านี่ สีนี่มาเปลี่ยนไปเร็วไปเร็วอ่ะ เจ้ายังคนละสี ก็เหมือนเหม็นเหมือนน้ำคำใหม่ๆหรือเปล่า มันจะปล่อยน้ำมาใหม่ๆกับไม่ใช่ใช่ไหม ถ่ายพอยาวๆเจ้าแมลงนี่ป่าจังออก ป่าตัวใหญ่จังออกนักเนาะ อยู่ในจะได้คลิปที่แล้วขนาดเจ้า อยู่ในไทย ช็อตยาวๆไว้มีแต่ป่าเข้าแทบทุกตาเลย เป็นรอบเหวอะ มหันตกรรมอะ อยู่ในใช้เวลาไทย อ่าตัดต่อเสร็จแล้วชั่วโมงกว่าเนาะ เหลือแค่เช้ากว่านาทีอะเข้าก็ ออกหน้าเนี่ยแต่มาเข้า อืม ไงอะเข้าอ่ะ โอ้ยมาเถอะมาใหม่มาใหม่ หันก็เจ้านี่ กินมาน่ะจัดไงอ่ะ แต่เจ้านี่หมานแล้วเนาะได้ปลานิ่มใหญ่ นี่มารุ่นปลาใหญ่เห็นเจ้า หนึ่งตัว โอ้ย ติดมินขนาด มินขนาด โอ้บัดได้แต่ ออกหน่อยเดียว ตอนเจ้า ตายยังเอากระดูกเนาะ <coughs> เอากระดูกงอกระดูกเนี่ยต้มนะเจ้ามาวางไว้ของข้างๆนี่ที่ป่ามันสาบให้ป่าไม่อยู่เจ้านี่ ป่าเล็กป่าน้อยมันมาอยู่โมงนี่นะ ยกเลยค่ะ แบบเร็วๆ เลยก่อน โอ้บัได้เจ้าต้องจัดการ ต้องได้พัดเป็นช็อตเป็นช็อตนะเจ้านะ ยกเร็วป่าก็บ่มาใกล้เจ้า เข้า ตัวนี้ก็มา โอ้สองตัวโอ้สองตัว หลอดก็ เออเออเออ ฝั่ง ใจมือเปล่าเป็นหมื่นนะ ตายอ่ะอ๋อ เออมันได้เลย ช็อต บนมีใจเต็มคลิป หนึ่งสองสาม กันมันโดด แสงจะมดหัวก่อน โอ้ยได้ได้ได้สองตัว ตัว งามงาม ขาวหางแดงไม่คู่เลยค่ะ นี่ค่ะ ไปด้วย ต้องยกแหงค่ะ นี่จะขาวหางแดงใช่เลยเจ้าสองตัว มันจะกี้เลยนะ อืม อืม เออเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเด็กฟัง เจ้า เอาเขาใส่ถุงมือ สองตัวต่อกันเลย หนึ่งตัว เหมือนกัน มันมา เออนั่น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  เหมือนกัน ตัวนี้ใหญ่ขึ้นหน่อย ไอ้น้ำตาล ขึ้นไปเลยหมาเจ้ามันมาเลย ขึ้นไปเลย มันมากินน้ำ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วย แดงหลงเจ้านี่ นี่ โอ้ยตัวใหญ่ดึกนึกกันเด้อ มันมันมัน ลูกกบ แบบต่อเนื่อง ขึ้นได้ ไม่ได้สักใส่ก็ โอ้ ปีก เริ่มค่ำละป่าเริ่มมาแล้วเจ้า ยกช้าๆเบาๆ เปล่า ต้องถ่ายแบบต่อเนื่องนะโอ้สองตัวข้างนอกตัวเดี๋ยวกันไปข้างนอกก่อน ทีนี้ก็จะออก แงบจับไว้ก่อน เออเอ้ยบัดได้เตะ ไม่ได้ ไม่ก็จะเอา เฮ้ยน้ำจะเป็นเข้าปาก ต้องไทยพอแบบต่อเนื่องแล้วเจ้าเนาะเดี๋ยวแสงมดอยู่ก่อนก็บ่ได้หัน เมินเจ้า นี่ค่ะนี่ นี่จะพอ กระจก นี่ก็แหล่ปลาจะได้บัดตื่นเจ้าแล้วก็ แต่ถ้าได้ปลาใหญ่ปลาใหญ่โดนนี่ก็จะเสียดายเลย มันจำดินน้อยๆต้องสั่งหืดเร็วๆ หนึ่งตัว สองตัว น่าจะหลอด แต่น้อยมากมันต้องจะหลอดเจ้าเพราะตามไง สองขึ้นไปก็นะ นี่นะ นี่นี่มันง่ายมันนี่ก็ ใช่ไหม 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 น้อยใส่ใหญ่ตัวมาไป ว่ายังไง ทีนี้เขา หมวนตัวนี้ ข้างมันจะโค้งใส่ใหญ่แกมันมาใส่ใหญ่อยู่ในโซนด้วย โอ้ยแสง ยังก็หมด เด้อ โคนี่เจ้านี่ โคหน้าจำนี่เนาะ มันถึงออกสักทันนะเจ้าแต่มันมาที่นี่มันไม่ออก เด้อ หันมาตั้งนี้มืดเจ้า กลางงานเจ้า มันหูอยู่เจ้านี่ โอ้มันหูหัว หูหัวได้สองตัว พอให้ด้วยนะเจ้า มันแดงใส่งามเลยเนาะ โอ้ย อวดไม่ได้อวด นี่เจ้า มืดแล้วผมอวดแล้วเจ้า นี่ผลน้อยนะ โอ้ออก หนึ่งตัวสองตัว สามตัวตั้งปื้นตั้งปื้นตัวใหญ่เดี๋ยวก่อน ปลาอย่างตั้งปื้น หนึ่งตัว ตัวนี้ได้ก็ เดี๋ยวเด้อ ตัว ตัวให้เราเก็บไปเจ้า โอ้ยหางแดงนะเจ้านี่ โอ้ย ถุงมือมันหมื่นเจ้า มันจับกันข้าวดีอยู่ เออเออเออนั่นตายแน่ตัวนั้น ตกไปตลอดเนี่ย ตัวนี้ใครอวด ตัวนี้ใครอวดเดี๋ยวก่อนหันกล้องมาเพ่ก่อน เจ้านี่เจ้าอันนี้ตะเพียนเนาะไม่ใช่ปลาขาวหางแดงเจ้าตะเพียน หมวนเจ้าหมดแล้วเจ้า นี่จะไทยสักสองสามช็อต ของยกมาป่าออกข้างนี้ โอ้โดดไปปุ่นละ บ่ เสียก็ เหลือสักตัวเออเออตัวนึงมาหันเจ้าอยู่ตรงปืน เนี่ยมาคืนน่ะมันมาหัน มันนึงกับมาหัน ตั้งต้นปืนนี่มาหันตัวมัน จะหันดูก่อนฮะ ดูก็หาได้อยู่ ตัว สองตัว นี่ปลาแก้ว ปลาสร้อย โอ้ ปลาสร้อยยาว ปลาสร้อยยาว แค่เจ้าเดี๋ยว มาหันแล้วเนาะ เดี๋ยวอย่างหนึ่งไปสรุปป่าให้ดูที่บ้านเนาะเจ้าเนาะ นี่ ถ่ายจนสุดวิสัยแล้ว สองกำก็ได้เอาเป็นช็อตยาวๆเลยเจ้า ช่วงเมื่อวัน ช่วงตอนค่ำถ้ามันบักค่ำแต่ป่ามันมันหลอง มาก็ยกแบบหน้าตื่นเต้นเจ้าหญิงกะ มาเก็บแค่บรรยากาศช่วงค่ำเนาะ ถึงแม้จะน้อยช็อตแต่ก็ม่วนกว่าเจ้านี่ ได้ป่าเจ้า แถมไปปอมีป่าใหญ่ออกให้รุ่นเจ้าเนาะ ขาจำสั้นเจ้าวางจำเสมอกัน อ่ะยกส่งเข้าเจ้า ตัวใหญ่ๆโอ้ยไปเออนั่นตัวใหญ่ๆเอาไปพุ่นละบ่ เหลือสักตัวเออเหลือตัว เจ้าขอบคุณทุกท่านรับชมเจ้าเดี๋ยวอีกหนึ่งจะเป็นรุ่นต่อไปเนาะ คุณนะเจ้าเดี๋ยวปิดบ้านอีกหนึ่งจะสรุปคลิปให้พอเจ้า เออเออมีต้องปืนกับนี้นะนั่นทีนึงมาหัน ครบสองเอา เอาต้องใส่หัวไฟแล้วเจ้า ยุงกันนัก เจ้ามาถึงตอนสรุปคลิปในช่วงค่ำนะเจ้าเนาะ นี่มวนหมานอยู่เจ้า นึงได้ปลาดุกเลย โอ้ยใส่ขนาดโอเคอยู่แล้วก็ปลากดนี่เจ้า นี่ มวนหมานอยู่นี่พอป่าอัน ขาว อะอย่างว่าหางแดงเนี่ยโอ้นี่ปลาขาวหางแดงนะเจ้าดูใส่งามๆเนี่ยเนาะ แล้วก็ปลาปีกเหลืองเหมือนเดิม ปลากดได้แค่ตัวเดียวเจ้านี่เอ้ยแล้วก็ตัวน้อย สามตัวนี่ไหนเห็นตัว เออ หายไปไหนตัว เจ้า ได้แค่นี้ผลงานตอนแรกตั้งแต่อ่า กี่โมงก็ห้าโมงเกิง จนนั้นนี่ทุ่มเกิงแล้วเจ้าตอนนี้หนึ่งเลิกทำคลิปเนาะ แต่หนึ่งยืนยกต่อไปแหมแต่หลังๆเริ่มดึกเริ่มบ่มีป่าแล้วเจ้าป่ามัน บะหล่องเนาะซอกกินอยู่กับตีแต่นี่เจ้าป่าแต่ยืนหนึ่งขังไว้ปานนี้นี่หนึ่งตายแล้วเจ้านี่ มันจะเป็นอาหารเย็นของยีหนึ่งเย็นนี้นะคะ ตายแล้วดูตัวใหญ่ นี่ใหญ่เต้นนะ ดู เดี๋ยวยีหนึ่งจะเอาทำเป็นอาหารเย็น ปรากฏ แล้วยีหนึ่งจะเอาปลาดุกขังไว้นี่เจ้า โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ยับมันดี นี่เนาะ เจ้าอย่างนึงเลยสรุปผลงานมาให้ดูแค่นี้ก่อนโอ้ยตายจะไรตายพุ่นน่ะ น้ำมันเย็นเจ้านี่ น้ำอยู่ในห้องน้ำมันเย็นเนาะ ให้เจ้า เดี๋ยวสรุปผลงานให้ดูแค่นี้ก่อนนะเจ้าเนาะม่วนหมานอยู่เจ้านี่กระมังใหญ่นะนี่ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อย่าลืมด้วยเนาะ เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณทุกการรับชมเจ้าเดี๋ยวติดตามอีกหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า